Hey, look at that. Can we can see it? Oh, cooking.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากรัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา บ้านน้องเคลค่ะ วันนี้บ้านเรากำลังจะออกไปทานอาหารข้างนอกกันค่ะ จะเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นค่ะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกของน้องเคลค่ะ ที่ออกมาทานร้านอาหารสไตล์บุฟเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ จะให้พ่อน้องเคลอุ้มน้องเคลตรงช่วงที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวพ้นแล้วก็จะให้น้องเคลเดินเองค่ะ ช่วงนี้เราแทบไม่ค่อยได้ใช้รถเข็นน้องเคลเลยค่ะ มาเจอเจ้าเหมียวค่ะ เหมียวเหมียวค่ะ นอนกันสบายเลยค่ะ
Oh, it's all the cat.
อันนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์สัตว์ค่ะ ร้านขายอาหารแล้วก็อุปกรณ์ครบวงจรของสัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นเจ้าเหมียวเนี่ยค่ะ นอนกันเต็มเลย
Whoa.
เอาไว้ให้ adopt ด้วยค่ะ เผื่อใครอยากรับน้องๆไปเลี้ยงค่ะ
Kitty.
เดี๋ยวเดินไปกันต่อค่ะ ยังไม่ถึงร้านเลยค่ะ ตอนนี้เวลาที่อเมริการัฐแมสซาชูเซตส์ประมาณหกโมงเย็นค่ะ เรามาทานข้าวเย็นกันค่ะ
It's almost.
เข้าไปในร้านกันเลยค่ะ คนก็ยืนรอจองโต๊ะกันค่ะ พอดีเรามากันสามคนมีโต๊ะว่างพอดีค่ะ เดี๋ยวพนักงานจะพาเราไปนั่งกันค่ะ เราได้ที่นั่งกันแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเลยค่ะ ตรงนี้ทั้งแถบจะเป็นโซนของซูชิค่ะ ซูชิตรงนี้จะมีคนทำยืนทำสดๆกันเลยค่ะ จะมีหลายหน้ามากๆเลยค่ะ เยอะมากๆค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนหน้าไหนที่เราชอบแล้วหมดเราสามารถบอกให้เขาทำเพิ่มได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบซาซิมิค่ะ พวกปลาสดค่ะ รสชาติซูชิแล้วก็ปลาของเขาสดค่ะ รสชาติของซูชิก็อร่อยด้วยค่ะ ส่วนของน้องเคลแม่ก็จะตักเป็นพวกข้าวค่ะ พวกโซนอาหารเป็นกับข้าวค่ะ แล้วก็จะมีน้ำแอปเปิลค่ะ น้องเคลชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูพวกโซนอาหารโซนกับข้าวกันค่ะ ก็จะมีหลายเมนูเยอะแยะมากๆเลยค่ะ จะเป็นแนวกับข้าวญี่ปุ่นค่ะ กุ้งทอดไก่ทอดปูทอดค่ะ เราก็ไม่กล้าถ่ายใกล้ๆมากเกินไปค่ะ เกรงใจคนอื่นค่ะ ตั้งแต่เริ่มโควิดมาเราก็ไม่ได้มาร้านบุฟเฟ่ต์กันเลยค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีค่ะที่เริ่มมาทานบุฟเฟ่ต์ค่ะ ก็จะมีพวกปลาแซลมอน พวกเนื้อย่างสเต็ก พวกของดองค่ะ ทางร้านเขาก็จะจัดใส่จานแล้วก็วางบนน้ำแข็งเรียงรายกันแบบนี้เลยค่ะ อันไหนหมดเขาก็จะเอามาเพิ่มเรื่อยๆค่ะ วันนี้ถือว่าคนเยอะเลยค่ะ ร้านก็จะกว้างมากค่ะ ดูไม่แออัดค่ะ เราก็กินกันเต็มโต๊ะเลยค่ะ จะมีกุ้งแบบนี้ด้วยค่ะ เขาเรียกว่าคอฟิชหรือเปล่าคะ ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
ร้อนไหม ร้อน
อันนี้ซูชิจานที่สองค่ะ ของแม่เองค่ะ พวกซีฟู้ดอาหารทะเล พวกปูก็มีค่ะ น้องเคลก็ติดใจน้ำแอปเปิลใหญ่เลยค่ะ เราก็ทานกันมาสักพักแล้วค่ะ เริ่มอิ่มแล้ว ส่วนขนมหวานก็จะมีเป็นไอศครีมค่ะ ปกติก่อนหน้านี้ที่เคยมาเขาก็จะมีเป็นเค้กแล้วก็มีผลไม้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีค่ะ มีแต่ไอศครีมอย่างเดียวค่ะ เป็นไอศครีม soft serve ค่ะ จะมีรสวานิลาแล้วก็ชาเขียว อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นช็อกโกแลตค่ะ ทานกันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูราคากันค่ะ ราคาบุฟเฟ่จะตกอยู่ที่หัวละ สามสิบสี่จุดเก้าห้า เหรียญค่ะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทไทยค่ะ ไม่รวมน้ำนะคะ ไม่รวมน้ำโค้ก เราสั่งโค้กคนละแก้ว แล้วก็น้ำแอปเปิลของน้องเคลค่ะ ส่วนของน้องเคลไม่เสียค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงสองขวบค่ะ แล้วเราก็วางทิปให้พนักงานไป สิบสอง เหรียญค่ะ ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ การจ่ายทิปจะเป็นธรรมเนียมของที่อเมริกาค่ะ ถ้ามาใช้บริการแบบนี้เราต้องวางทิปให้พนักงานด้วยค่ะ
ทำไมอะปล่อยมืออะลูก
คือตอนแรกพ่อน้องเคลจะให้ทิปวางทิปเยอะกว่านี้ค่ะ
Fish. It's a fish.
แต่ว่าแม่เบรกไว้ค่ะ
มา
เพราะว่าอาหารเราก็ตักกันเองค่ะ แล้วพนักงานก็ไม่ค่อยมาเคลียร์จานที่โต๊ะให้เราด้วยค่ะ
ไปดูเหมียวเหมียว ดูเหมียวเหมียว
อิ่มกันแล้วกลับบ้านได้ค่ะ
Oh, it's a pet bowl.
ระหว่างเดินกลับก็เดิน ผ่านน้องเหมียวอีก
I thought it's different shop.
แล้วค่ะ แวะดูน้องเหมียวนอนหลับปุ๋ยสบายๆกันค่ะ
เหมียวเหมียวนอน เห็นไหมลูกหลับแล้ว ไอ้ kitty kitty ไหนตัวเนี้ย Sleeping. โอ้ยเเคลวินเทอร์ You see it?
Oh, he messed. Look, he has one eye.
ตัวเขาเอ้ยเขาโอ้ยเลย อ๋อ มีตาหนึ่งข้างเหมียวข้างใน หลับกัน อุ้ยเลย เห็นไหมลูก เห็นเหมียวเหมียว Yeah, so comfortable. Hey, look at that. Can we just see it? <laughs> Oh, pooping.
He's pooping. He's doing a boo. Doing a boo right there.
In the potty. Potty.
Look at that. He's doing a boo.
Yay! หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนูอะไรล่ะลูกน้องกลับมือไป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 ที่รถ Over there. Over there. Behind. That's car somewhere. Oh, over there, over there, over there. ไปลูกไป Over there. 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 บอก there. เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้ ขึ้นรถ ไป <laughs> Daddy, see Daddy.